ผมเล็งไว้ตั้งแต่เห็น trailer ใน Indie World ล่าสุดของ Nintendo เลยนะครับสำหรับ GetsuFumaDen Undying Moon ทว่าตัวเกมนั้นลงให้กับ Steam ก่อนในรูปแบบของ Early Access ซึ่งผมได้ไปลองมาเล่นแล้วประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเกมนี้ถูกจริตการเล่นเกมของผมในระดับหนึ่งเลย โดยพื้นฐานของการเป็น Action ทู ดี Side Scroller ระบบต่อสู้และเสียงประกอบเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆทำออกมาได้โอเคครับทั้งนี้ตัวรายละเอียดของระบบพื้นฐานการเล่นรวมไปถึงเนื้อเรื่องนั้นมีประเด็นไหนน่าสนใจบ้างผมเล่าสรุปเป็นหัวข้อให้ฟังดังนี้ครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมเก่าของโคนามิที่วางจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในตอนนั้นตัวเกมจะลงให้กับเครื่อง Famicom ซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้เล่นนะ แต่ว่าบอกเผื่อไว้คุณผู้ชมหลายๆท่านคุ้นชื่อ GetsuFumaDen Undying Moon จึงเปรียบได้กับเกมภาคต่อที่บอกเล่าเรื่องราวของตระกูลเกตสึที่มีบทบาทในการปกป้องโลกมนุษย์จากเหล่าปีศาจร้ายทีนี้ตัวเนื้อเรื่องของภาคนี้ก็ได้เล่าต่อว่ากว่าพันปีมาแล้วที่โลกกลับคืนสู่ความสงบทันใดนั้นเองปีศาจอย่างริวโคสุกิก็ปรากฏตัวพร้อมกับทำลายผนึกโลกปีศาจจนสิ้นไม่นานเหล่าวิญญาณร้ายจะกลับมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้งนั่นทำให้ผู้นำเกตสึฟูมะรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด จำเป็นจะต้องย้ายจิตของตัวเองเพื่อเดินทางไปยังรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์และโลกปีศาจเพื่อค้นหาสาเหตุของปรากฏการณ์ในคราวนี้อีกทั้งการหายตัวไปของน้องชายของเขาก็เป็นเรื่องที่ตัวเอกผู้นี้จะต้องค้นหาความจริงอีกด้วยและนี่ก็คือเรื่องราวในเกมภาคนี้ครับ มาว่ากันในส่วนของ gameplay กันบ้าง ความเชื่อมโยงของการถอดจิตสู่โลกปีศาจนั้นทำให้กายหยาบของพระเอกจะยังคงอยู่ และเขาไม่มีวันตายนะครับ ในความหมายก็คือ ทุกครั้งที่ตายในลิมโบ หรือว่าอาณาเขตรอยต่อที่ว่าจิตของเราจะกลับคืนสู่ร่างอีกครั้ง ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันทำให้เกมนี้เป็นเกมแนว roguelite อีกแล้วคุณผู้ชมครับ บอกได้คำเดียวว่าผมถอดใจแล้วแหละ หยิบเกมไหนมาเล่าสุดท้ายก็เจอแนวนี้ตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันคุณผู้ชมครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมที่ไม่เคยรู้จักเกมประเภทนี้มาก่อน ผมสรุปสั้นๆให้กันแล้วกันว่า มันคือเกมที่เราตายเมื่อไหร่ตัวเอกจะต้องย้อนกลับไปเล่นใหม่ตั้งแต่แรกครับทั้งนี้การนับหนึ่งใหม่ของแต่ละเกมอาจจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับความใจดีของผู้พัฒนา บางเกมต้องสู้บอสตัวแรกใหม่หมด หรือว่าบางเกมแค่เอาของที่เราฟาร์มมาทิ้งไป แต่ไม่ต้องสู้บอสซ้ำอีกแล้ว ก็ต้องดูแยกเป็นเกมๆไปอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้ roguelite ในแบบของ GetsuFumaDen Undying Moon นั้นผมสรุปให้เลยว่า พวกพี่เขามาในแนวทางของทั้งสู้บอสใหม่ตั้งแต่แรก รวมไปถึงฟาร์มใหม่ด้วยครับแหม very good จริงๆครับ ผมนี่รู้เลยว่ากูเล่นไม่จบแน่นอนให้ตายเถอะ ทั้งนี้ส่วนที่เกมจะเก็บสะสมไว้ให้ก็คือ Material หรือว่าทรัพยากรในการอัปเกรดต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอาวุธหลักอาวุธรอง skill พื้นฐานที่จะใช้ไอเทมมาอัพไม่เหมือนกัน แล้วผมบอกเลยว่าเล่นไปสี่ชั่วโมงยังอัพไม่ได้สักอันเลยครับ ให้ตายเถอะอะไรของพี่ครับเนี่ย แต่ถึงแม้จะอัพไม่ได้นะครับทว่าการเล่น GetsuFumaDen Undying Moon ก็สนุกอย่างไม่น่าเชื่อนะ คือพอมันตายแล้วต้องไปเริ่มใหม่การเข้าไปสู้กับศัตรูจึงต้องตั้งใจเล่นมากขึ้นครับ โดยเฉพาะการกลิ้งหลบที่จะเป็นทักษะเดียวที่จะทำให้เราหลบการโจมตีของ monster ต่างๆได้ จุดเด่นอีกอย่างก็คือระบบอาวุธนะครับ คืออาวุธจะแบ่งประเภทเอาไว้ โดยอาวุธก็จะมี main กับ sub weapon อาวุธหลักก็จะมีการโจมตีแบบปกติกับ Special Attack ยกตัวอย่างดาบก็จะมีท่าพิเศษเป็นการตั้งท่าเคาน์เตอร์ กระบองก็จะเป็นการชาร์จฟัน spear เป็นการพุ่งแทงอย่างรุนแรงครับ ดาบคู่ที่เป็นการหมุนดาบรอบตัว หรือว่าร่มก็จะเป็นการตั้งการ์ดป้องกัน ซึ่งเราสามารถพกอาวุธหลักกับอาวุธรองได้อย่างละสองอันเลยครับทีนี้ในฝั่งของ sub weapon ก็ค่อนข้างจำเป็นมากในเกมนี้นะครับ เพราะว่า damage แรงมากแล้วก็ใช้เอาตัวรอดได้ดี อาวุธประเภทนี้ก็จะเป็นพวกปืนนะครับ ธนูระเบิด ดาวกระจาย หรือว่าแหวนเวทมนต์ ซึ่งผมย้ำเลยว่าต้องใช้อาวุธพวกนี้บ่อยๆนะครับ เพราะมันจะช่วยเราได้เยอะ โดยเฉพาะการจัดการกับศัตรูจากระยะไกล รวมไปถึงการช่วยเอาชนะบอสได้ไวขึ้นอีกด้วยครับทั้งนี้ sub weapon จะมีจำนวนการใช้ที่จำกัด ซึ่งถ้าใช้หมดแล้วระบบก็จะมีการ cooldown เพื่อ reset จำนวนให้เราใหม่ โดยระยะเวลา cooldown ก็ขึ้นกับอาวุธและก็ stat ที่จะ random มาให้ บางอันมี cooldown ให้ไวนะครับทว่าบางอัน cooldown ช้า แต่ว่ามีสถานะผิดปกติแฝงมาเป็นตัวช่วยรับมือกับศัตรูอะไรทำนองนี้ครับ โดยระบบ random drop ก็จะรวมถึงอาวุธหลักด้วยนั่นเอง แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าอาวุธเหล่านี้ถ้าเราตายก็คือ reset ใหม่หมดนะครับ ต้องฟาร์มใหม่ ทีนี้การสำรวจแผนที่นอกจากจะเจอศัตรูแล้วนะครับ เรายังจะได้เจอกล่องเก็บสมบัติที่จะมีอาวุธ ไอเทมทรัพยากรต่างๆ ให้เราได้สะสมเอาไว้ หรือว่าไอเทมที่เกมเรียกว่า Soul Devourer ที่จะช่วยอัปเกรดสถานะ Passive Stat ของเรา สี่ ด้านนะครับ ได้แก่การโจมตีอาวุธหลัก อาวุธรอง จำนวนเลือด และก็โอกาสในการ drop ไอเทมเติมเลือด ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ดวงครับว่า soul ที่ได้มาจะอยู่ในกลุ่มไหน ยังไงก็ตามนะครับ สิ่งที่เป็นอุปสรรคในการเล่นเกมนี้ให้ผ่านไปได้ก็คือจำนวนไอเทมเติมเลือดที่มีจำกัดครับ ฉะนั้นจะใช้แต่ละครั้งก็ต้องวางแผนให้ดีๆ เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าแม้จะฆ่าบอสตัวแรกได้แล้ว แต่ถ้าเล่นแล้วตายก็ต้องกลับมาสู้ใหม่อีกครั้ง แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นตัวเกมก็ยังใจดีตรงที่ด่านแรกมีระยะทางไม่ไกลมากนัก วิ่งวิ่งแป๊บๆก็จะถึงบอสแล้วล่ะครับ ทางนี้ก็มีข้อสังเกตอีกอย่างนิดนึงตรงที่ด้วยความเป็น roguelite นะครับแม้ทางจะไม่ไกล แต่ว่า map จะโดน reset ใหม่ให้ไม่เหมือนกันในการเล่นแต่ละรอบอีกด้วย เท่ากับว่าสายจำทางหมดสิทธิ์ใช้ trick นี้เลยนะครับ เอาล่ะตัวช่วยอีกสองอย่างที่เกมใส่เข้ามาก็คือระบบห้องขายของที่เราสามารถสะสมเงินเพื่อเข้าไปซื้ออาวุธสามชิ้นที่ random ออกมาให้เลือกจับจ่ายได้ หรือว่าจะเป็นอีกตัวช่วยก็คือแท่นหินอักขระภาษาญี่ปุ่นที่ซ่อนไอเทมทรัพยากรกับของเติมเลือดไว้ให้อันนี้นั่นเอง โดยสรุปแล้วการเล่นในภาพรวมก็คือการผ่านด่านกับฟาร์มไอเทมทรัพยากรให้ได้มากที่สุดนะครับ กระทั่งเมื่อไปถึงห้องบอสก็เอาชนะให้ได้นะครับ ซึ่งถ้าทำได้บอสก็จะ drop ของให้อีก โดยข้อสังเกตในจุดนี้ก็คือเราสามารถเลือกกลับสู่ร่างได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ของที่เก็บมาไม่หายไป คือตรงนี้ผมเข้าใจว่าถ้าเล่นจนตายไปก่อนของบางอย่างที่ได้อาจจะโดนหักไปบางส่วน แต่ถ้าเลือกกลับเลยเราก็จะไม่เสียทรัพยากรในการอัปเกรดเหล่านั้นไปครับอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเกมนี้ก็คือระบบ demon ที่จะเป็นการเพิ่ม buff พลังโจมตี buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ สังเกตได้จากร่างของเราที่จะมีออร่าไฟลุกขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยวิธีการสะสมพลังปีศาจก็คือการโจมตีศัตรูให้ได้ต่อเนื่อง โดยที่เราไม่โดนทำ damage เลยนั่นเอง ทั้งนี้เกมจะ reset ใหม่หมดเมื่อเราถูกโจมตีครับ ระบบเกมคร่าวๆทั้งหมดก็จะประมาณนี้ โดยก่อนจะเข้าสู่ part สรุปในช่วงสุดท้ายนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีครับ ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้ Code TheMoof ก็จะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะ และ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับ คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้ Code ที เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ ห้า เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ GetsuFumaDen Undying Moon เป็นเกมแอคชั่น roguelite ที่โคนามิหยิบเอาเกม ไอ พี เก่าของพวกเขามาปัดฝุ่นและทำใหม่ ซึ่งถ้าถามว่าเล่นสนุกไหมนะครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างเพลินกับเกมนี้นะ แม้ว่าจะตายแล้วก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่ก็ตาม แต่มันเจ๋งตรงที่แม้ผมจะยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่ม แต่ว่ายิ่งเล่นเราก็ยิ่งไปได้ไกลขึ้น คือล่าสุดผมไปจนถึงบอสตัวที่สองได้แล้วนะครับ และเกือบเอาชนะได้แล้วด้วย ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับตัวผมเองมากครับ ทั้งนี้เกมอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ด้วยความที่มันต้องเริ่มใหม่นี่แหละ หรือว่าจะเป็นในแง่ของความคุ้มค่านะครับ เพราะว่าแม้จะเป็น Early Access แต่ว่าโคนามิก็ตั้งราคาเกมไว้ถึง หกร้อยหกสิบสอง บาทกันเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อเทียบกับเกมคล้ายๆกันที่คุณภาพสูงมากอย่าง Dead Cells หรือว่า Hades ที่มีราคาถูกกันกว่าครึ่ง ประเด็นเรื่องราคาก็ต้องเอามาพิจารณาด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับผมมองว่าเกมนี้น่าจะเหมาะกับผู้เล่นที่ชอบแนวแอคชั่น roguelite ที่เล่นเกมอย่าง Dead Cells หรือว่า Hades จนเบื่อแล้ว แล้วก็อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ผสมผสาน Art Direction แบบญี่ปุ่น GetsuFumaDen Undying Moon ก็น่าจะเป็นคำตอบให้กับคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนครับ เอาล่ะท้ายสุดวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ